สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระจันทร์ฉาย มีรายการแล้ว
มีแล้วครับผม
ต้องบอกว่าห่างหายไป หลายเดือนแล้วนะ
7 เดือนได้มั้ง
7 เดือนแล้วตอนแรกนี่ขึ้นมาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
น่าจะเดือนมีนาหรือเปล่า
แล้วก็คู่ชกไม่พร้อม
มีนา คู่ชกใช่ครับคู่ชกเกิดอาการบาดเจ็บครับ
ใช่ก็ถอนไปรอบนี้มาแล้ว ขึ้นโปรชัวร์เรียบร้อยเพจ OneChampionship ลงเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วก็มีนักมวยไทยหลายคนด้วยวันนั้น
ก็มีนักมวยไทยประมาณ5 คนครับ
5 คนด้วยก็
รายการนั้นครับ
รถถังซุปเปอร์บอลเอ้ย
มีรถถังซูเปอร์เล็ก
ไม่บอลเล็กแล้วก็
แล้วก็พันมายักษ์
บันพยัคฆ์
แล้วก็เพชรมรกตครับ
เป็นมรกตก็ถือว่าเป็นวันที่นักชกไทยในรวมกันเยอะเลย ส่วนเราในเจอใครเนาะ
ใช่ครับ ผมเจอกับโจเซฟบาซิลีครับ
โยเซฟ ก็ถือว่านักชกที่ไหนรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ มีรายการก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ
แฟนคลับนี่รอมานานเลย
ขอแค่มีรายการพอครับ
กติกาอะไรนนท์
มวยไทยครับผม
มวยไทย3 ยกอ่ะ
5 ยกครับ
5 ยก
ชิงแชมป์5 ยกครับ
ชิงแชมป์5 ยก
แต่ถ้านอกรอบ3 ยก
ต่อยเวทีแบบนี้
ต่อยเวทีกงครับ
เวทีกงแต่กติกามวยไทย
ใช่ครับ
และนวมอ่ะ
นมเล็กครับ
นวมเล็ก ยังไงบ้างนวมเล็กอันนี้
ก็สนุกครับ
สนุกนะ แล้วตอนนี้เราต่อยกับพี่ 3A แล้วนั้นกติกาเลย
มวยไทยเหมือนกัน
มวยไทยเหมือนกันก็ แบบเดียวกันเลย
ใช่ครับ
นวมเล็กเหมือนกันก็ถือว่าสนุกอ่ะนนท์ฝากแฟนคลับหน่อยคนรอคอยมานานแล้ว
ก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศครับแล้วก็ FC ของพระจันทร์ฉายทุกคนครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับก็ชนะแพ้รวมสนุกแน่นอนครับ
นี่ สนุกแน่นอนสไตล์เราอะนะก็ถือว่าไปฉายแน่นอน
แน่นอนครับผม
ฉายเป็นชุดตาม character เราแหละโอเคน้องขอบคุณมาก